ว่าไง แตกไอ้หนุ่ม ว่าไงสวยเพื่อนเพื่อนข้ามมาเลยข้ามมาเลย แตกหนึ่ง เฮ้ย
Friendly, last operator. You're exposed.
แย่ละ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 
5 seconds.
เออสวยแตกหนึ่งโอ้โหไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ฆ่าได้ตัวหนึ่งนะ เออใครมาลงโอ้โหตรงนี้อีกตัวหนึ่งนี่เอง โอเคครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาและประชาชนชาวไทยชาวโลกและชาวต่างดาวเช่นกันด้วยครับผมพบกับผม
Secure the bomb.
Action Channel Master อีกแล้วครับวันนี้เราผมจะมาอยู่ในเกมRainbow Six นั่นเองครับผม หลังจากที่ผมห่างหายกันไปนานนั่นเองครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมจะมา cast เกมหลังจากที่ผมห่างหายไปนานนั่นเองครับสาระไม่มีอะไรมากหรอกโอเคท่านผู้ชมแล้วก็ผมก็มีอย่างหนึ่งคือ ผมอยากถามท่านผู้ชมว่าสมมุติถ้าช่องผมเนี่ยเอาเดี๋ยวโดนสแกนแป๊บนึง ถ้าช่องผมเนี่ยเปลี่ยนเป็นช่องเล่าเรื่องท่านผู้ชมคิดว่าดีไหม ผมจะลองถามท่านผู้ชมดูครับคือเล่าเรื่องเนี่ยผมจะเป็นแบบ
Down to 5 seconds.
ประมาณว่าเล่าเรื่องผีสิ่งลี้ลับอะไรได้หมดครับผม
Op 4 has located a bomb.
โอเคผมเลยจะมาถามท่านผู้ชมคลิปนี้ว่า ควรเล่าเรื่องนี้ไหมถ้าควรเล่าเรื่องเนี่ยท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมส่งเรื่องมานะผมจะเล่าให้ครับผม ชัดเจน โอเคได้เวลาแล้วฮะ แป๊บนึงผมขอซ่อนตัวก่อนซ่อนตรงไหนได้วะเมื่อกี้ห้องน้ำได้ไหมไม่ได้ เอาว่าไงเยเกอร์ ส่งโดรนออกไปดู ถ้าท่านผู้ชมชอบ ให้ผมเปลี่ยนเป็นช่องเล่าเรื่องท่านผู้ชมคอมเมนต์มานะครับแล้วก็ส่งเรื่องมาให้ผมเล่าด้วยนะครับผมจะจัดการเล่าให้โอเค ตรงนี้น่าจะมีนะเดี๋ยวส่งอีกตัวลงไปดีกว่า เพื่อความปลอดภัย อันนี้คือโดรนโยไคเป็นโดรน เอาแล้วเป็นโดรนยิงคลื่นโซนิกนะ ไม่รู้ว่าคลื่นอะไรกันแต่ผมขอเรียกว่าคลื่นโซนิกแล้วกัน เฮ้ยไม่มั่นใจกับตรงไหน เฮ้ย โอ้ยโอเคเรียบร้อยครับผม สวยสวยเพื่อนสวยเพื่อนสวย ยังไม่ทันเริ่มอะไรกันเลยแม่งยิงกันซะละ
Op 4 has located a bomb.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อไม่ใช่ ผมว่าเดี๋ยวผมส่งโดรนไปช่วยเพื่อนดีกว่าผมไม่กล้าเอาตัวผมไปยิงเสี่ยง อ๋อมีคนอยู่ โอ้ยโอ้ยแม่งตรงนี้เพียบเลย โอ้เรียบร้อยกล้องพังครับผมกล้องพังกล้องพังแล้ว ไม่ได้การแล้วว่ะ บั๊กยิงกล้องผมเมื่อกี้นี้ ไม่รู้บั๊กหรือตัวอะไรนะ ว่าไง แตกไอ้หนุ่ม
Op 4, last operator standing.
เหลือคนนึงเหลือคนนึงเหลือคนนึง มาวิ่งมาตรงนี้ว่ะ ไม่รู้ใช่เปล่า ตู้เย็นบังกระสุนได้ไหมเนี่ยน่าจะได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมเล็งตรงนี้ให้ เฮ้ยเสียงมาจากตรงนี้ว่ะข้างหน้าผมอะ เดี๋ยวดูกล้องก่อน เดี๋ยวผมเป็นสายสอดแนมโอ้ยเอ้ยเพื่อนจะยิงกล้องกูทำไมเอาแล้วเพื่อนยิงกล้องผมครับเพื่อนหลอนไม่สิตกใจซะมากกว่า มันเหลือหนึ่งคนแล้วตอนเนี้ย
Down to 15 seconds.
เฮ้ยเราชนะอยู่แล้วมั้ง ชนะไหมยิงฆ่ามันได้ไหมฆ่ามันได้ไหม เออเอาเพื่อนยิงผมตาย <laughs> เพื่อนยิงผมตายไม่เพื่อนไม่ได้ฆ่าเพื่อนไม่ได้ฆ่าแค่
Time.
เผลอโดนยิงเลย ไอ้เหี้ยเพื่อนโดนเพื่อนยิง ผมไปตัดหน้าเพื่อนด้วยนั่นแหละโอเคมาต่อ แม่โดนยิงซะแล้ว sorry it's okay it's okay dude เมื่อกี้แม่งยิงใส่หน้าผมเลย ตอนนี้เราชนะไปใสๆหนึ่งตาผมไม่ได้สักคิวแต่ผมก็ช่วยเพื่อนยิงบ้างนะ ผมชอบตัวละครนี้มากไอโคเยสมีมิวมาด้วยมิวนี่ตัวสกัดโดนอย่างดีเลย ถ้าวางถูกที่นะถ้าวางผิดที่นี่เป็นเรื่องเลย โอเคฮะ หลักๆวันนี้ผมจะมาคุยเรื่องว่าช่องผมควรเปลี่ยนเรื่องเป็นเรื่องเล่าเอางี้ยกตัวอย่างก็ได้ อย่างเช่น username 66อย่างเงี้ยเรื่องลึกลับอะเว็บไซต์ห้ามเข้าออกมาเนี่ยผมชอบเรื่องประมาณนี้เรื่องอะไรก็ได้ครับท่านผู้ชม <laughs> วันนี้กูเป็นอะไรวะเนี่ยท่านผู้ชม
Protect the bomb.
เรื่องอะไรก็ได้เรื่องมาเหอะผมเล่าได้หมดครับ แต่อย่าเอาเรื่องยากมาก็เรื่องแบบเรื่องลี้ลับก็ได้แบบ เรื่องลึกลับอะไรประมาณเนี้ยท่านผู้ชมผมก็ ก่อนอื่นถามกันว่าท่านผู้ชมควรจะให้ช่องผมเป็นช่องเล่าเรื่องไหมแต่ก็เล่นเกมด้วยนะแต่ จะเปลี่ยนเป็นแบบแนวเล่าเรื่องแล้วอะ ตอนแรกผมเอา spoil หนังเว้ยแต่แม่งโดนลิขสิทธิ์เยอะมากผมเลยเลิกทำไป เอ้ยเพื่อนเพื่อนเกือบยิงโดนหน้าคุณไปแล้ว ผมว่านอนตรงนี้น่าจะรอดหรือว่าไม่ผมว่าไม่ว่ะ
10 seconds.
มันต้องหาที่นอนนะแอคโคอะ
5 seconds.
เฮ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดน
Increase surveillance on bombs.
สวย
Op 4 has a defuser.
ตรงนี้จะมีเปล่าวะ ไม่น่ามีผมว่าผม สวย เพราะผมนอนตรงนี้ดี กว่า
A bomb has been located by Op.
น่าจะรอด หนูประเมินสถานการณ์อีกทีนึง โอเค ตรงนี้ไม่น่ามี มิวติดตรงนี้ไว้แล้วถ้าโดนผ่านโดนจะช็อตทันที ทันใด
You are being followed.
เอาแจ็คเคิลแจ็คเคิลมาแจ็คเคิลมาแจ็คเคิลมา ไอน็อกของแจ็คเกิลนี่หว่า
Been exposed.
เฮ้ยตรงนี้แม่งต้องมาแล้วว่ะแป๊บขอหลบตรงนี้ก่อน เอาโดนโยไคส่งโยไคไปดูครับ
Your identity has been compromised.
เนี่ยแจ็คเกิลใช้ไอน็อกอีกอะไม่ชอบเลย ไอน็อกตรงไหนอ๋อมันโอเคโอเค
Someone is tracking you down.
เนี่ยมันสแกนผมแล้วเนี่ยให้มันเข้ามาเหอะ เพราะว่าพวกผมเต็มเลย เดี๋ยวลองติดหลังคาดิ ไม่มีนะ เฮ้ยปั๊บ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  โอ้โหแย่ละท่านผู้ชม ผมอยู่นี่ใช่ไหม ผมควรจะติดกล้องไว้เอ้ยเดี๋ยวผมขอไปดูแป๊บนึง ข้างนอกมีใครไหมวะ ไม่น่ามีแต่มีคนเจาะมาเมื่อกี้นี้เฮ้ยมันไปไหนหมด ผมว่าคงไม่มีน็อกนะน็อกนี่คือตัวที่ล่องหนในกล้องได้ไม่น่ามีนะ โอ้ โอเคเจอละเจอละ โอ้โหเพียบเลยอยู่ข้างหน้านั่นน่ะ แป๊บเดี๋ยวส่งไปดูก่อน16 เมตรโอเค ส่งไปดูแป๊บหนึ่ง จัดการโยไคตูม สแกนยิงตูม เฮ้ยเพื่อนโหเพียบเลย ว่าไง ว่าไงสวยเพื่อนเพื่อนข้ามมาเลยข้ามมาเลย แตกหนึ่ง เฮ้ยชุบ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 เพื่อนชุบเพื่อน ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน โว้ย แย่ละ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  ตรงนี้มันจะมาไหมวะ ข้างหน้าก็มาเฮ้ยกลัวข้างหลังวะ
15 seconds. 10 seconds left.
โอ้ยเชี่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 ยจัดการเลยเพื่อนขอให้รอดก็พอ ขอให้รอดก็พอ
5 seconds remaining.
เฮ้ยฟิวฟิวฟิวโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายฟิวมา โอเคอย่างน้อยก็ชนะ
Time limit.
ปิดท้ายด้วยฟิวฆ่าผมสักหนึ่งทีไม่เป็นไร ตูมตูมโอ้โหผมตายอนาถมากวิ่งหนีออกมาไม่ทัน โอเคได้เล่นเป็น attacker สักที ผมคิดว่าถ้าผมทำคลิปเล่าเรื่องแบบก็ใครอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะ คอมเมนต์ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะ ดูอีกทีนึงแล้วก็มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง ผมคิดว่าถ้าผมทำช่องแนวเล่าเรื่องน่าจะมีคนดูเยอะอยู่นะ
Advised your drone has located a bomb.
อ๋อชั้น ล่างชั้นล่างไม่ใช่ชั้นบนแม่ เข้ามาชั้นล่างเข้ามาชั้นบนเลย
10 seconds to insertion.
ชั้นล่างต้องมาจังหวะนี้ ไปเอาบุกชั้นล่างกัน
5 seconds before insertion.
You found a bomb.
ไปไปไป ดูต่อดูต่อ
Make your way to its location and defuse it.
เราเจอบอม โอ้ยเอ้า เอ้าเพื่อนผมยิง กันเอง
Must recover the defuser.
เอ้า เฮ้ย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  sorry ไอ้นี่หลายรอบแล้วไอ้นี่หลายรอบแล้วเนี่ย กลัวมันวะระแวงแล้วไม่ระแวงทีมตัวเองระแวงเพื่อนเอ้ยไม่ระแวงศัตรูแล้วระแวงเพื่อน โอ้ยฟินก้าไม่ใช่ฟินก้าดิมิล่าปะ สวยสวยสวยโอ้ลบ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 ไปครับไปครับไปไป ตกใจหมดเพื่อน ไปไป ตรงนั้นมีมิล่าหนึ่งตัวนะ เฮ้ยปืนนี้ทำอะไรได้วะ อ๋อปืนระเบิดนี่เองโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ไม่น่ารีบใช้เลยผม ไปแล้วไปกับเพื่อนดีกว่า เปิดใช้นี่นี่โดน ผมสามารถระบุตำแหน่งได้ครับว่าใครอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหชัดเจนเลยเพื่อนจัดการเลยเพื่อนจัดการเลยเพื่อน โอ้โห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 เดี๋ยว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  กำละกำเวละเวละ เอาดิ เอาดิ ตรงนี้เพียบเลย ตรงนี้เพียบเลย เอาเฮียยิงศพเพื่อนตัวเองเอาผมเมาผมเมาผมเมา
Located a bomb.
เฮ้ยผมเป็นอะไรของผมวะเนี่ยวันเนี้ยโอ้
The defuser has been secured.
สวยเพื่อน เฮ้ยเพื่อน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  เพื่อนระวังเพื่อน ตรงนี้มึงต้องมาบอกเลยสวย
Initiated. Protect the defuser.
มึงต้องมาตรงนี้จังหวะเลยจังหวะนี้บอกเลย เฮ้ย เฮ้ย
4
เออสวยไปดิสวยไปดิแตกไปดิยิงศพซ้ำยิงศพซ้ำหยอกหยอกอย่าไปทำตามนะ GG easy ด้วย โอเค3-0แม่งชนะใสๆอ่ะเออเออเอาไงมิล่า สวยผมได้ที่ไหนที่3ก็ยังดีนะผม เป็นไง ทีมผมคอเอามาดี โลโบเบีย ชื่อเท่จังวะ โอเคฮะตาต่อไปกันเลย3-0ไปดีจริงๆ โอเคครับมาแล้วครับจังหวะนี้ บุกเข้าไปในบ้านหลังนี้ครับจะมีบอม อยู่ เฮ้ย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  ใจเย็นดิ โอ้คนนี้น่าจะเล่นโหดอยู่นะเออสวยเพื่อน ถ้าโดนนี่ปรบมือให้เลย ขึ้นไหมครับ ชอบบรรยากาศอย่างนี้จังเลยเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวแม่งก็เข้าหลังเข้าหน้าดูไม่ออกอะ โอ้โหไม่น่าใช้เลย เฮ้ย เฮ้ย ผมว่ามันน่าจะเดินมานะ เอาดิเพื่อนขึ้นไปเลย สวยเพื่อน ค่อยๆเดินค่อยๆเดินเพื่อน โดนอยู่ข้างล่างเอ้ยไม่ใช่บอมอยู่ข้างล่างเราแล้ว โอ้โหหลังกำแพงนี่น่าจะมีแน่นอน1,000,000%โอเคไม่น่ามีนะแต่หลังกำแพงนี่สิ นี่ต้องใช้ เออเป็นรูซะหน่อย แต่ไม่รู้ว่าจะมีใครมาเปล่านะ เฮ้ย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  ตามเพื่อนไหมฮะน่าจะรอด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแม่งหลังประตูนี่นี่แหละวะ มันไปไหนกันหมดวะ ไม่มีเลยอะ สอดแนมที่เพื่อนมีปะมีปะ มี
The defuser is no longer in your possession.
วางแผนบอมเลยเพื่อนแผนบอมเลยเพื่อน
15 seconds. 10 seconds left.
ตรงไหนวะ ไม่น่าเหลือแล้วมั้ง น่าจะชนะ
5 seconds remaining.
แล้วล่ะ ชนะเอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหเอาแพ้ได้ไงวะ
Time limit reached.
โอ้เกือบแล้วว่ะโอ้ไม่นะเพื่อน ไปแล้วมึงมาแล้วมาแล้ว งงเออจริงทำไมแพ้ เราไม่ได้แพ้บอมเหรอ เมื่อกี้เกือบชนะแล้วแม่ ส่งโดรนไปที่เพื่อน ไม่น่ามีเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมดูด้วยโอเคครับ ตรงนี้บอกว่าข้างล่างอะ โอ้เพื่อนเพียบเพียบเพียบบอกเลยว่าเพียบ อ้อแตกเรียบร้อยครับแต่โหแม่งเพียบจริง ครบเครื่องจริงตรงนี้ เฮ้ยข้างล่างแม่งเยอะจริงว่ะเพื่อน นายต้องระวังไม่เป็นไรแล้วจัดการเอง เออ เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยใต้ดินมันอยู่งั้นไม่ใช่ไง เออผมก็ว่าอยู่ อาจจะเป็นตัวล่อก็ได้เพื่อน สวยสวยสวย เฮ้ยตรงนี้เหมือนมีเหรอตรงนี้มีเหรอ เหมือนมีเสียงอยู่ เอาแฟลชไปกิน ตูม ดูซิว่าจะรอดหรือไม่ เอาแฟลชไปกินตูม เฮ้ยแม่งไม่กล้าเดินว่ะ เฮ้ยแม่งไม่แม่งอุ้ย โหแย่ละ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยแม่งตรงนี้ที่อับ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  ที่อับที่อับเรามีโอกาสตายสูงครับ ที่อับแบบทุกมุมแม่งยิงล่อเราได้อะ เฮ้ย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  สวยเพื่อน
The defuser is no longer in your possession. 15 seconds left. Friendly, last operator.
เฮ้ย
Defuser exposed.
แย่ละแย่ละแย่ละ
5 seconds remaining.
แย่ละแย่ละ เออสวยแตกหนึ่งโอ้โหไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ฆ่าได้ตัวหนึ่งนะ เออใครมาโลโอ้โหตรงนี้อีกตัวหนึ่งนี่เอง ตาแรกแพ้ได้ไงผมก็งงอยู่ แต่จังหวะนี้ต้องใช้แอคโคบอกเลย ไม่ใช้ไม่ได้โดนยิงคลื่นผีโยไค ปวดหัวยันวันทั้งวันทั้งคืน ผมไม่รู้อยู่ตรงนี้จะปลอดภัยเปล่าแต่ อยู่ใกล้เพื่อนน่าจะดีสุด
10 seconds left. 5 seconds left.
เฮ้ยผมนั่งตรงไหนดีแล้วจะปลอดนั่งตรงไหนดีว่าที่มันปลอดภัยอ่ะ
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
เอาละช่วงปะทะละ เฮ้ยโอ้ไม่ได้จะฟิวแม่งตรงนี้ผมก็ตายอยู่ดีใช่อยู่เนี่ย ไม่ได้การแล้วเพื่อนๆ เฮ้ยเพียบว่ะ โอ้โหกำเวรละ ผมยิงปืนเปิดตำแหน่งให้มาละ ผมว่าข้างหน้าแม่งมาว่ะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะหลบก่อนเอาไงเอาไงเอาไงอ่าฮะ อ่าฮะเอาไงหนอเอาไงหนอเออโดนยิงอยู่ดีใช่ไหมเถอะ เออสวยเพื่อน เราจะน้าจัดการเลย เดี๋ยวกูไปช่องดีๆทางที่มันดีๆดีกว่า อะจึ๊บอะจึ๊บนะนะเออโดนยิงแล้วครับจบกันโดนกู ไปหมดแล้ว เอาระเบิดไปแดก เอาระเบิดไปแดกไม่น่าโดนอ่ะผมว่า เฮ้ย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 ฝั่งมันโหดเกินฝั่งมันโหดเกิน ฝั่งมันมาแล้วว่ะ เดี๋ยวคุ้มกันซ้ายให้ เฮ้ยฟิวมาแล้ว เฮ้ยตรงนี้แม่งก็มาว่ะเอาไงดีเนี่ย ผมว่าตรงนี้แม่งต้องมา เชื่อไหม ใช่เลยเสียงข้างหน้านี้
One Op 4 remaining.
สวยครับผมแม่ยังไม่ทันทำอะไรเลย
Op 4 eliminated. Mission successful.
ชนะซะแล้วยังไม่ชนะยังไม่ชนะ หมายถึงชนะตานี้ แม่โหดเกิน มา ผมเชื่อว่าตรงนี้ น่าจะปลอดภัยสำหรับผม เอ้ยเอาโหมันบุกเข้ามายิงอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยใจเย็นดิเพื่อน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด LIKE กด SHARE กด Subscribe เป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆของผมต่อไป ส่วนในช่อง Channel Master TV ขอลาไปก่อนอย่าลืมด้วยนะครับท่านผู้ชมผมบอกว่าผมควรเปลี่ยนเป็นช่องเล่าเรื่องดีไหมโอเคถ้าเป็นอ่ะท่านผู้ชมไม่ส่งเรื่องมาให้ผมเล่านะครับผมนะโอเคมาเปิดกล่องอันนี้ก่อนผมได้แล้วเอ่ยโอเคได้ skin ของฟอสมาโอเค ไปบ๊ายบายครับผมจุ๊บๆ